เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนจริงหรือหลอก ลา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  วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองยังไงบ้างนะ ว้าเว็บขายยันกันภัยพิบัติคำทำนายในปีนี้ประเทศไทยจะได้รับภัยพิบัติครั้งใหญ่ แม่ครับ พี่เฟิร์นครับ ไปซื้อยันมาติดบ้านเอาไว้ครับ
มันคืออะไรอ่ะลูก มาจากที่ไหน และจะเชื่อได้ยังไงล่ะจ๊ะ
เด็กไทยทันสื่อ ICT ต้นหอม ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้เชื่อถือได้ทั้งหมดนะ บางทีก็เป็นแค่ความคิดเห็น ความรู้สึก ความเชื่อ ข่าวโคมลอย สร้างความแตกตื่นให้กับสังคม หรือแม้แต่หลอกขายสินค้าเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าคนที่โพสต์น่ะ จริงนะครับพี่เฟิร์นตะกี้คนโพสต์ก็เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ ต้นหอมไม่เห็นรู้จักเลย แต่ต้นหอมกลัวจะเกิดภัยพิบัติขึ้นจริงๆนี่ครับ ใช่แล้วจ้ะ เวลาเรารับสื่อต้องรู้จักเลือกอ่าน วิเคราะห์ และเลือกใช้ข้อมูล อย่าหลงเชื่อง่ายๆ ทางที่ดีนะ เราควรศึกษาข้อมูลในการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติต่างๆ เอาไว้น่าจะดีกว่านะต้นหอม ได้ครับพี่เฟิร์น ขอบคุณมากนะครับ